เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู
ครับ ไฮไลท์มวย
ไฮไลท์เนี่ยสักนิดนึงครับ ผมน้ำตาจะไหลแล้วครับ
เป็นเรื่อง
ก็คุณหมีคุณหนุ่มคุณเทพหายไปไหนไม่รู้
<laughs>
SMS ครับช่วยหน่อยครับเพราะว่า
ครับ
เมื่อคืนกว่ามวยจะเลิกก็5 ทุ่มนะ
อืม ครับ
เช้าตี 5:30 ก่อติดตาช่างมาจัดรายการต่อเดี๋ยวต้องไปสกู๊ปนู่นอีก
อืม อืม
ตอนนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับให้กำลังใจปอหนุ่ยมาหน่อยครับปอหนุ่ยไปถึงเหนือมาโอ้โห
ขอกำลังใจหน่อย <laughs> ไปแป้มาไปแป้
ไปเมืองแป้
ใช่ครับยังไงก็ SMS มาให้กำลังใจหน่อยครับว่า
<laughs>
Facebook เป็นไง
เมื่อกี้
อ่า
ทำแล้วดีไหม
รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเพิ่งมานะคุณทิพย์หาดใหญ่อะ
อืมสักพักแล้วนี่คุณเอกศิษนันท์
จะ เห็นแวบอยู่
ครับผม
อ๋อมาแล้วนะครับ
ครับ
คุณทิพย์
คุณเอกก็มาแล้วเอาครับ
ครับ
ครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวไปดูไฮไลท์มวยนะครับในศึกวันมิตรชัยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อคืนที่ผ่านมาครับไปชมคู่ค้ำของรายการครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นพินเวทครับของสภามวยไทยโลกที่ว่างอยู่นะครับพิกัด100 ปอนด์ครับคู่นี้ครับ
มุมแดงครับสถานเมืองเล็กวินดี้สปอร์ตส่วนน้ำเงินคือกุมารทองจิตเมืองนนท์ครับ
ครับคู่นี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ในช่วง3ยกแรกนี่หน้าเสือของกุมารทองนี่แข็งโป๊กเลยทีเดียวนะครับ
ก็จิตเมืองนนท์นะ
ใช่
จิตเมืองนนท์ครับค่ายนี้ทำมวยมาเล่นอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่า
อืม
ใส่ไปก่อนครับแล้วค่อยออกตัวแล้วก็จริงๆด้วยครับเป็นไงครับหลักการ
ใช่ สามยกฮะ
ก็ คือหมด2ยกเนี่ยทางด้านกุมารทองครับเป็นต่อถึง 7-4 นะครับยกที่3เนี่ยขยับไปถึง
ครับ
5-1 เลยนะครับ
ครับ
ทางด้านน้ำเงินต่อ
นี่ครับดูครับอาวุธ
5-1 ครับ
ใช้ความปราดเปรียว
แต่ว่าใน
อืม อาศัย
ทางด้าน
สถาน
ความเร็วอาศัยความเร็วครับ
สถานเมืองเล็กครับ ดูครับ มวยอุบลราชธานีครับ
นี่มั่นใจครับแต่ว่ายก4นะครับเป็นยกที่ทางสถานเมืองเล็กอาศัยความใหญ่ครับเดินถึงตัวเบียดติดตลอดครับ
หลังจากเป็นรองครับ
ครับ
ถึง 5-1 6-1 ครับ
น้ำเงินเป็นต่อนะครับช่วง
ทาง ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ครับ 5-1 ครับ
พี่เลี้ยงบอกว่าต้องเดินแล้วต้องอาศัย
ดูครับยกที่4
ความใหญ่บดเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับดูกุมารทองครับเริ่มจะเป็นกุมารไม่ไหวแล้ว
อืม
กรรมการผู้ห้ามก็ชุมพลอินตยศนะครับ
ครับผมยก 4นี่ทางกุมารทองเจอเบียดหนักๆเข้าไปเริ่มยุบครับ
นี่
ไม่ให้หายใจ
อ่า
ท่านรองเฮฮาปาร์ตี้เลยครับตอน
ครับ เดิน
ครับ
นี้ราคาพลิกเลยนะครับ
ใช่กลับมาน้ำกลับมาแดงแล้วนะครับ
สถานเมืองเล็ก วินดี้สปอร์ต
คู่นี้นี่เป็นการชิงแชมป์นะครับ
ครับผม ครับจริงๆคู่นี้นี่เคยเจอกันมาครั้งนึงครับกุมารทองเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาที่เป็นการชกล้างตากันครั้งแล้วก็มีเข็มขัดแชมป์ในรุ่น100 ปอนด์ของสภามวยไทยโลกด้วยครับ
โอ้โหยกเดียวครับทางด้านสถานเมืองเล็กฉายเป็นชุดเลยนะครับ
ผ่านเลย ครับ
จากเป็นรอง 5-1 ครับหมด4ยกก็พลิกมาเป็นต่อถึง20 ช่วงตัวเลยนะครับ
20 ครับผม ยก5ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผ่านไปแล้ว <laughs> กุมารทองเองก็เร่งไม่ขึ้นเลยครับยกนี้
ดูครับ เก็บฉากครับลิเกเลิก
กุมารทองกุมารเงินกุมาร
เนี่ยครับ
<laughs> กุมารไหนก็ช่วยไม่ได้
ดูครับ
ให้ช่วยไม่ได้
แล้ว
มาทำตา
แล้วครับ
ล้อเลียนนี่มาทันทีเลยครับโดนเข้าไปหนัก
โอ้โหทางด้าน
ครับ
ๆใหญ่ครับ
สถานเมืองเล็กครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปคว้าแชมป์ไปด้วยนะครับ
แล้วก็ ครับ
ใหญ่เหลือเกินครับเมื่อวาน
เราไปพลาดตรงไหนเนี่ย
ก็โดนเข่าครับ
ยก3ยังคุมได้อยู่เลยแล้วยก4เกิดอะไรขึ้น
เดินเร็วกันไหมครับโดนเข่าครับ
น้ำหนักนี้มีปัญหาไหม100
ไม่ครับ
ไฟที่แล้วนี่เราชนะเข้ามาครั้งหนึ่ง แล้วทำไมไฟนี้นี่ เขาชกไม่เหมือนเดิมแล้วเรายังไง
เราชกไม่เหมือนเดิมครับ
เราชกไม่เหมือนเดิมไปเร่งเกินไป
ครับ
ไฟนี้นี่เขาตัวใหญ่ด้วยนะ
ไง
แล้วเป็นไงอีจุดที่เราแพ้นี่มองเพราะว่าเราเดินเร็วไปหรือว่า
เขาเดินเร็วไปครับมัน
เขาเดินเร็วไป
ไม่ เราไม่ออกอาวุธนะครับ
ไปพลาดตรงจุดนี้ แล้วไงอยากแก้มือเขาไหมเนี่ย
เอาครับ
เอาค่ะพิกัดนี้ ครับผมฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณครับที่เชียร์ผมครับ
ไฟนี้ต้องขอโทษที
ขอโทษทีครับ
ครับ สุดท้ายเมืองเล็กครับเป็นไงไฟนี้
ครับครับแข็ง
สะใจไหม
สะใจมากครับ
ล้างแค้นได้ด้วยแชมป์ได้ด้วย
ครับผม
ไฟที่แล้วนี่เราแพ้เขายังไง
แพ้เจ็บขาครับ
เจ็บขาแต่ไฟนี้นี่เรา
ครับ แข็งแรงครับ
แข็งแรงเตรียมตัวมาดีแต่ว่า3ยกแรกนี่แหมดูว่ายังดูเสียเปรียบเขาหน่อยนึง
ซ้อมที่กรุงเทพครับ ครับยัง
แล้วยก 4เป็นไงตัดสินใจเดิน
พี่เลี้ยงสั่งให้เดินครับครับ
เดินแล้วเป็นไงตอนนั้นยก4นี่เรา
สามยกคุมอยู่ครับ ยกสี่พี่เลี้ยงให้เดินก็เดินครับ
เลยเดินเต็มที่แล้วเข็มขัดเส้นนี้เป็นเส้นแรกของเราหรือเปล่า
ครับผม เส้นที่สองครับ
เส้นที่2เส้นแรกนี้ที่ไหนครับ
ที่อุบลครับ
เป็นแชมป์อะไรครับ
ภาคอีสานครับ
ภาคอีสานแล้วก็นี่เป็นแชมป์ในรุ่นพินเวท
ครับ100 ปอนด์ครับ
100 ปอนด์100 ปอนด์นี่มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ไม่มีครับ
อายุอะไรครับปีนี้
อายุ19ครับ
เป็นชาวจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานี ฝากอะไรถึงแฟนมวยอุบลหน่อย
ข
พูดภาษาอุบลเลย
อบคุณพี่น้องครับที่ ขอสงสารครับสงสารที่ซอยกำลังใจเชียร์ผมมาตลอดครับขอบคุณหลายๆครับ
โอเค ก็
สุดยอดครับคว้าแชมป์ไป
ครับ
พูดเสียงในฟิล์มเลยนะ
เราแท็กมาเลยนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมก็เป็นชาวจังหวัดอุบลนะครับอายุ 19 ปีครับสถานเมืองเล็กวินดี้สปอร์ตนะครับก็ไปชมคู่รองของรายการครับคู่นี้นี่ก็เป็นการชิงแชมป์เช่นนะครับเป็นการชิงแชมป์ในรุ่นมินิฟลายเวทสภามวยไทยโลกที่ว่างครับในรุ่น 105 ปอนด์แต่จริงๆคู่นี้เนี่ย น้ำหนักนอกนี่ให้102 ปอนด์
ครับ
ครับมุมแดงครับบางพีน้อย96ปีนังครับน้ำเงินคือแป๊ะเท่งเกียรติพลทิพย์นะครับ
ครับ
กรรมการผู้ห้ามก็
เคยเจอไหมครับคู่นี้เคยเจอไหม
เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับแล้วก็บางพีน้อยเนี่ยชนะมา
กรรมการผู้ห้ามครับอนันต์เมฆสวรรค์นะครับจากสถาบันการพละวิทยาเขตอ่างทองครับ
ครับคู่นี้เนี่ยสถานการณ์เหมือนกับคู่ที่แล้ว
เป็นไงครับ
3 ยกแรกนี่แป๊ะเท่งก็โชว์อยู่
เมื่อวานแป๊ะเท่งนี่น่าเสือดีเหลือเกินครับ
แปะเท่งนี่รู้สึก
อืม
จะเป็นนักมวยดาวรุ่งแห่งปีของชมรมเพื่อน19นะครับ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับแม่
โอ้โหช่วงปีที่ผ่านมานี่ฟอร์มร้อนแรงมากเลยครับ
ครับ
สภาพร่างกายนี่ต้องบอกว่าแป๊ะเท่งนี่ดูครับแล้วทรงเซิงเนี่ยได้หมดแล้วครับ
แปะเท่งเนี่ยเก่งนะเด็กคนนี้
ไม่ทีนี้ไม่ใช่3ยกด้วย4ยกเนี่ยแป๊ะ
แต่ว่า
ครับ
เท่งก็ยังคุมได้อยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยครับดูครับจะอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับ
ดูครับ สามยกราคาเป็นไงครับ
ขึ้นไปเนี่ยแปะเท่งเป็นต่อ 5-4 ครับยกที่2ก็เสมอบางพีน้อยนะครับแต่ว่ายกที่3นี่ครับแปะเท่งเป็นต่อถึง
อืม ครับ
3-1 เลยครับเพราะทำได้ดีครับ
ครับ
มาดูยกที่สี่ครับ
ยกที่4 ครับ
ลัดล่างครับแล้วก็ซอยเข่าไปครับแปะเท่ง
อืม ครับยกนี้ยกนี้
ขวานำลัดในดูครับแข็งแรงจริงครับแปะเท่งนี่น้ำเงินนะครับ
โชว์สวยเลยครับ
ดูครับท่านผู้ชมครับแทงแล้วขวางไว้ครับแล้วมันเกิดอะไรเราแปะเท่ง
4ยกนี่ราคาไป
เนี่ยครับ
6-1 เลยนะครับแต่มาดูยก5นะครับเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับ หักก็ไม่ลงครับ ยกนี้แข็งแรงเหลือเกินยก4
โอ้โหนี่ครับ
บางพีน้อยครับนะ
เมื่อวานนี้ท่านรองได้เฮฮากันนะทั้งแหมคู่ค้ำคู่รองนี่โอ้โหมวยพลิกกันอุตลุดครับ
ใช่ครับ พลิกอุตลุดเลยครับพลิกเยอะด้วย
ตบมือให้กับคุณมิตรนครกันมาลั่นล็อกแล้วเมื่อวาน
นี่ครับเดี๋ยว
ครับหมด 4ยกครับทางด้านแป๊ะเท่งนะครับน้ำเงินเป็นต่อถึง 6-1 ครับ
เนี่ยครับพอขึ้นยก5มาแป๊บหนึ่งครับโดนหักลูกนี้นี่เสียงเฮมาเลยครับฝ่ายแดง
เริ่มจะเฮครับสำหรับท่านรองครับเฮฮาปาจิงโกะ
อ่า ครับ
สังเกตดูให้ดีครับยกนี้ครับแดงครับทำนี่โอ้มี
มาได้เหลี่ยมหักนะครับแล้ว
บิดหักเหลี่ยมครับ
ใช่ครับ
ก็ข้อแขนดูครับการลัดการจับขยันซอย นี่ครับเล่น
แล้วลูกนี้
โอ้โหนี่
พอลูกนี้ปุ๊บโอ้โหปั่นป่วนเลยครับเนี่ยหักลูกนี้
ทำท่า ยังไงครับนี่
โอ้ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณกลางยกครับจากนั้นครึ่งยกหลังนี้ไม่ทำอะไรกันเลย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
กรรมการให้ใครครับโอ้โห
ให้แดงผ่านเลยครับหักล้มสอง
ให้ทางด้านบางพีน้อยครับ
ครับหักล้มสองทีผ่านเลย
ยกสุดท้ายนี่ทำได้นะครับ
ใช่ครับ
มีอะไร
แม่เท่ครับเป็นไงครับไฟนี้ เสียดายไหม
ครับ
เราเป็นไงเราไปพลาดตรงไหน
ก็ล้มตอนปลายยกนิดนึง
แล้วจังหวะนั้นตอนนั้นแต่เราคิดว่าเขายังไม่ผ่าน
ใช่ครับ
เราคิดว่าเรายังได้เยอะ
เพราะว่าได้มาทั้ง4ยกครับ โดนยก5 ยกเดียวก็
ยกเดียว เสียดาย
ดอกเดียว ผมได้มา
แล้วเป็นไงที่ทำมานี่แหมกรรมการไม่ได้ดูเลย
ใช่ ทีหลังต้องต่อยแล้วทำยก5อย่างเดียวแล้วทีหลัง
ไปดู เสียใจมากไปนี้
สี่ ก็ธรรมดาเกมกีฬามีแพ้มีชนะ
แต่เราเสียดาย
ครับ
เพราะว่าสี่ยกนี่สถานการณ์นี่อยู่เราหมดเลยแต่ว่า
เสียดาย ใช่ครับ
มายก5นี่เราไปล้มอยู่2ที
ครับ
ยังไงแล้วก็อยากจะที่จะแก้มือกับทาง
ก
อเล็กไหม็
อยาก แก้สักครั้งครับแต่ว่า
พิกัดนี้ได้ป่ะ
ต้องให้ พิกัดผมบ้างครับเพราะว่าผมต่อยพิกัดเขาสองไฟครั้งครับสองครั้งครับ
เท่าไหร่ มีพิกัดเราเท่าไหร่ตอนนี้
พิกัดผมต่อยได้ ตั้งแต่100 ปอนด์นะครับ100 ปอนด์101
อยากถ้าเจอใหม่นี้อยากจะชกพิกัดไหน
101ก็ได้ครับคนละครึ่งทาง
101 คนละครึ่งทาง
ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยไฟนี้
ก็ขอโทษแฟนมวยด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังไฟหน้าผมเอาใหม่ครับ
โอเคขอบคุณครับ บางพี่น้อยครับเป็นไงไฟนี้
โอ้ซ้อมดีมากครับแล้วตั้งใจมาเอาแชมป์โดยเฉพาะเลยครับไฟนี้
นี่เส้นแรกของเราเลยป่ะ
เส้นแรกเลยครับ
พิกัดนี้นี่เส้นแรกเลย
เส้นแรกเลยครับเพิ่งได้เส้นแรก
อายุเท่าไหร่ปีนี้
อายุ18ครับ
เป็นชาวจังหวัด
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการแล้วก็น้ำหนักนี้เป็นไงครับถึงตอนนี้
ก็น้ำหนักนี้ก็โอเคครับผมชอบน้ำหนักนี้พอดี
โอเคอยู่ แล้วพูดถึงคู่ชกวันนี้นี่สถานการณ์จริงเนี่ยเราเป็นรอง4 ยกนี่ก็ยังเป็นรองอยู่แต่ว่ายก5นี่มาได้หักล้มลูกนั้น
ครับ ยกห้ามาได้ลูกนั้นนะครับผมมั่นใจมากเลย
ชัดเจน มั่นใจผ่านเห็นเหลือนาทีกว่าๆนี่ก็ยังมั่นใจอยู่
ยังมั่นใจเลย
ว่าเราผ่านแล้วลูกนี้สองลูกนี้เพราะสถานการณ์ตอนนั้นเป็นไงตอนนั้น
ผ่านแล้ว ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเป็นรองแต่พอมาได้ตีนะผมว่าผมต้องกลับมาหน่อยครับ
มั่นใจเลยมั่นใจว่าชนะเลย
มั่นใจครับ
แล้วเข็มขัดเส้นนี้จะมอบให้ใครครับ
มอบให้พ่อกับแม่แล้วก็พี่น้องค่ายมวยก็ปีนังทุกคนครับ ครับ
<laughs> ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยเข็มขัดเส้นนี้
ก็ขอให้ช่วยติดตามเชียร์ผมไปตลอดครับผมจะไม่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยทุกๆท่านนะครับ
ครับผมโอเคครับ
ดูครับ
หน้าตานะ
อย่าลื่น
กองเชียร์นี่มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะ
หน้าตานี้
ใช่
ก็ขยายอีกนิดนึงครับคะแนนที่ออกมา
ครับ
49 ต่อ 48 ทั้ง 3 เสียงเลยนะครับ มีจากชัยยุทธขำนเรศ มีจาก สัญญารัตนภัยวงศ์แล้วก็ณรงค์รวมจิตครับ
ใช่เดี๋ยว
ยกสุดท้ายนี่
ใช่
หักล้ม2ทีใช่ไหม
หักล้มสองทีเดี๋ยวเล่าสถานการณ์นิดนึงคือในยกสุดท้ายเนี่ยตอนหักล้มสองทีปุ๊บโดนหัก
ครับ